Longtun Time ด้วยเวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น BCH Bangkok Chain Hospital ที่เพื่อนๆขอมากันครับ BCH ถือว่าเป็นหุ้นโรงพยาบาลที่ได้รับประโยชน์จากช่วงโควิด -19 อย่างเต็มที่ แต่ตอนนี้หมดช่วงโรคระบาดไปแล้ว ราคาหุ้นจึงลดลงมาอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบนี้ยังน่าลงทุนอยู่อีกไหม EP นี้ชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับ BCH เช็คผลประกอบการล่าสุดกัน จากนั้นค่อยๆแกะข้อมูลการวิเคราะห์กันไป เพื่อดูความเสี่ยงและโอกาสของ BCH กันครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ BCH เริ่มต้นจากคุณหมอเฉลิม หาญพาณิชย์ ที่หลังจากเรียนจบแพทย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้เรียนต่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านสูตินรีเวช พอเรียนจบคุณหมอก็ได้ทำงานในโรงพยาบาลเอกชนอยู่ช่วงหนึ่ง จึงได้ตัดสินใจออกมาลงทุนเปิดโรงพยาบาลของตัวเอง โดยโรงพยาบาลแห่งแรกตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม คุณหมอเฉลิมจึงตั้งชื่อว่าเกษมราษฎร์ที่แปลว่าราษฎรยินดี เพราะอยากให้เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลคนทั่วไปในราคาที่เข้าถึงได้นั่นเองครับ จากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สาขาแรกที่บางแคก็ได้เติบโตขึ้นมีหลายสาขา จนในปี 2536 จึงได้จัดตั้งบริษัท Bangkok Chain Hospital ขึ้นมาเพื่อดูแลสาขาของโรงพยาบาลทั้งหมดอย่างเป็นระบบ จากนั้นในปี 2547 Bangkok Chain Hospital ก็ได้ขาย IPO หุ้นละ 3.80 บาทและเข้าเทรดในตลาดหุ้นไทยในชื่อหุ้นว่า BCH ปัจจุบันธุรกิจของ BCH แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มหลักด้วยกันก็คือ กลุ่มที่ 1 โรงพยาบาล World Medical กลุ่มที่ 2 เกษมราษฎร์ International กลุ่มที่ 3 เกษมราษฎร์ และกลุ่มที่ 4 ก็คือการุญเวช โดยโรงพยาบาลทั้งหมดครอบคลุม 9 จังหวัดในไทยและ 1 เมืองในประเทศลาว โดยมีโรงพยาบาลทั้งหมด 16 แห่ง และมีโพลิคลินิกอีก 2 แห่ง มีเตียงจดทะเบียนประมาณ 2,300 เตียง โดย BCH ได้วางโครงสร้างการให้บริการที่ตอบโจทย์คนไข้ทุกกลุ่ม ตั้งแต่กลุ่มคนทั่วไปจนถึงคนต่างชาติ รวมไปถึงการให้บริการกลุ่มประกันสังคมและบัตรทอง ซึ่งเป็นรายได้ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของบริษัทด้วยครับ มาเช็คผลประกอบการล่าสุดของ BCH ในไตรมาสที่ 1 ปี 68 กันครับ BCH มีรายได้รวมอยู่ที่ 2,929 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 2.2% year on year เทียบกับไตรมาสที่ 1 ปี 67 นะครับ โดยมีรายได้หลักมาจากธุรกิจโรงพยาบาลที่โตเพิ่มขึ้น 2.1% แต่ว่ามีต้นทุนกิจการโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น 2.2% ครับ สำหรับรายได้กิจการโรงพยาบาลมีความสำคัญมากๆ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งครับ BCH มีโครงสร้างรายได้กิจการโรงพยาบาลอยู่ 3 ส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนที่ 1 รายได้ผู้ป่วยทั่วไป 1,895 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 0.9% แบ่งเป็นผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน โดยผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้น 4% ทาง BCH บอกว่าเป็นการเติบโตจากศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง เช่น ศูนย์อายุรกรรมเฉพาะทาง ศูนย์ไตเทียมเป็นต้น ส่วนผู้ป่วยในเติบโตลดลง 2.7% เนื่องจากผู้ป่วยชาวตะวันออกกลางมีจำนวนลดลงครับ รายได้ส่วนที่ 2 ก็คือ รายได้ผู้ป่วยในโครงการประกันสังคม 1,010 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 3.7% เนื่องจากมีผู้ประกันตนเพิ่มขึ้น และโรงพยาบาลมีการเพิ่มศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง เช่น คลินิกมะเร็ง รังสีรักษา ทำให้เพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้น ส่วนรายได้ที่ 3 ก็คือ รายได้เกี่ยวกับการรักษาโรคโควิด -19 จากโครงการภาครัฐ ซึ่งลดลง 3.3 ล้านบาท แต่ว่าเป็นการขาดทุนที่ลดลงด้วยนะครับก็คือดีขึ้น 63.7% ส่วนนี้เป็นการปรับปรุงรายการ เนื่องจากไม่สามารถเบิกจ่ายเงินได้ตามเงื่อนไขของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็คือสปสช.และสำนักงานประกันสังคมครับ มาดูรายการอื่นๆต่อครับ BCH มีต้นทุนและค่าใช้จ่ายดำเนินงาน 2,463 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.8% ทำให้มีกำไรจากการดำเนินงานขยับขึ้นมาอยู่ที่ 465 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 4.4% แสดงถึงการควบคุมต้นทุนโดยรวมที่ดี แม้ว่าต้นทุนบริการทางการแพทย์จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ตามนะครับ สุดท้ายทำให้ BCH มีกำไรสุทธิของผู้ถือหุ้น 321 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเล็กน้อย 0.8% ครับ โดยรวมต้องบอกว่า BCH ยังมีผลประกอบการที่มั่นคง เติบโตตามจำนวนผู้ป่วย โดยเฉพาะในกลุ่มโครงการประกันสังคมครับ มาดูข้อมูลอัตราส่วนทางการเงินไตรมาสที่ 1 ปี 68 กันบ้างครับ BCH มีฐานะการเงินที่แข็งแรงมาก โดยมีภาระหนี้ต่อทุนที่ต่ำกว่า 0.3 เท่า แต่ว่ามีประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์ และมีอัตรากำไรสุทธิที่ทรงตัว โดยมีอัตราผลตอบแทนจากการใช้เงินลงทุนที่ลดลงต่ำกว่า 10% แสดงให้เห็นว่า BCH มีกำไรต่อยอดขายที่ไม่สูง แม้ว่ารายได้จะโตขึ้น แต่กำไรก็โตช้าครับ ส่วนนี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าเป็นแนวคิดของ BCH ที่ต้องการเป็นโรงพยาบาลที่มีค่ารักษาพยาบาลให้คนทั่วไปเข้าถึงได้นั่นเองครับ ส่วนข้อมูลสถิติที่สำคัญทางด้านราคาหุ้นณวันที่ 12 มิถุนายน ปี 68 จะเห็นว่าราคาหุ้นลดลงมาตามรายได้ที่ลดลงมาอย่างต่อเนื่องหลังจากโควิด -19 แสดงให้เห็นว่ามีความคาดหวังต่อการเติบโตที่ลดลง ส่วนค่า PE เวลาคืนทุนยังอยู่สูงระดับ 25 เท่า และค่า PBV ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชียังสูงกว่า 2 เท่า ตรงนี้แสดงให้เห็นว่านักลงทุนยังมีความเชื่อมั่นพื้นฐานอยู่ และอาจจะมองว่าเป็นหุ้นปลอดภัยที่มีรายได้ที่มั่นคงครับ เรามาดูข้อมูลการวิเคราะห์จากบล็อกเกอร์กันบ้างครับ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ 13 มิถุนายน ปี 68 เป็นช่วงที่ตลาดปิดไปแล้วนะครับ ราคาหุ้นอยู่ที่ 14 บาท 20 สตางค์ มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก 19 สำนัก มีถึง 18 สำนักแนะนำซื้อ และมีเพียงแค่สำนักเดียวที่แนะนำถือครับ ถ้าผมลองใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ย 18 บาท 60 สตางค์ จะทำให้มีอัพไซด์ 30% ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด 15 บาท 70 สตางค์ ก็ยังมีอัพไซด์ 10% ครับสำหรับความเห็นของนักวิเคราะห์ที่แนะนำให้ถือนะครับ มีแค่1รายเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อมูลการวิเคราะห์ก่อนที่งบไตรมาสที่ 1 ปี 68 จะประกาศออกมานะครับ โดยเขามองว่า BCH จะมีกำไรลดลง 4% เนื่องจากมีต้นทุนการดำเนินงานที่สูง แต่พองบไตรมาสที่ 1 ปี 68 ออกมา ดีกว่าที่บทวิเคราะห์นี้คาดไว้นะครับ ดังนั้นถือว่าบทวิเคราะห์นี้ล้าสมัยไปแล้วครับ โอเค เราไปดูสรุปความเห็นของนักวิเคราะห์ที่แนะนำให้ซื้อ ซึ่งมีอยู่ 18 รายกันครับ ส่วนใหญ่มองว่า BCH มีผลงานในไตรมาสที่ 1 ปี 68 ที่ดี โดยมีรายได้จากประกันสังคมที่เติบโตดีขึ้น และในปี 68 มีการเปิดโรงพยาบาลใหม่ 3 แห่งด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ BCH มีแนวโน้มที่จะทำผลงานได้ดีในครึ่งปีหลังของปี 68 ครับ รวมทั้งนักวิเคราะห์ยังมองว่า ราคาหุ้นปรับลดลงมามากแล้วทำให้น่าสนใจในการลงทุนครับ เราลองมาดูการวิเคราะห์ด้วยระบบ AI ของเว็บไซต์ deepscope.com กันบ้างครับ Deepscope ให้คะแนนด้านคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ 62 คะแนนจาก 100 คะแนนเต็ม และให้คะแนนโมเมนตัมทางเทคนิคอยู่ที่ 27 จาก 100 คะแนนเต็ม Deepscope มองว่า BCH มีอัตราการเติบโตและการให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำ โดยราคาหุ้นยังมีแนวโน้มเป็นขาลง ช่วงที่ผมทำข้อมูลนี้ยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าซื้อนั่นเองครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI ที่น่าสนใจครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี AI มานำเสนอหุ้นในหลาย ๆ มุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆ สามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบโปรที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ 1 ปี ใส่โค้ด LTT รับส่วนลดพิเศษ 30%ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับในช่วงสุดท้าย ผมได้รวบรวมข้อมูล สรุปปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจเกี่ยวกับ BCH มาอย่างละหนึ่งข้อครับ ลองมาดูกันครับ ปัจจัยบวกที่สำคัญที่จะทำให้ BCH เติบโตต่อไปได้ก็คือ การเริ่มรับรู้รายได้จากโรงพยาบาลใหม่ 3 แห่งที่เปิดในปี 68 ได้แก่ เกษมราษฎร์ อินเตอร์เนชั่นแนล อรัญญประเทศ เกษมราษฎร์ ปราจีนบุรี และเกษมราษฎร์เวียงจันทร์ในประเทศลาวนะครับ รวมทั้งยังมีแผนขยายสาขาเพิ่มอีก 2 แห่งก็คือ เกษมราษฎร์สุวรรณภูมิ มีแผนเปิดในปี 2570 และเกษมราษฎร์ระยอง มีแผนเปิดในปี 2571 ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะเห็นว่า BCH วางตำแหน่งการตลาดไว้อย่างชัดเจนว่า จะเน้นให้บริการแก่ผู้ป่วยต่างชาติ และเน้นตลาด Medical Tourism ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีกำไรขั้นต้นสูงครับ โดยตลาด Medical Tourism ในไทยตอนนี้มีมูลค่าประมาณ 160,000 ล้านบาท และมีการคาดการณ์กันว่าจะเติบโตเฉลี่ยปีละ 10%โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่ม CLMV ก็คือกัมพูชา ลาวส์ เมียนมา และเวียดนาม รวมไปถึงกลุ่มตะวันออกกลาง และกลุ่มคนจีนด้วยครับ ปัจจัยบวกในส่วนนี้นะครับ ถ้า BCH ขยายธุรกิจได้ตามแผน ก็จะช่วยเพิ่มอัตราส่วนทางด้านการเงิน ยังอัตรากำไรขั้นต้น และอัตราผลตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้นได้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้หุ้น BCH กลับมาโดดเด่นในระยะกลางได้ครับ สำหรับปัจจัยลบที่สำคัญของ BCH ที่ผมมองไว้ก็คือ ความเสี่ยงจากรายได้ในกลุ่มประกันสังคม ต้องบอกก่อนนะครับว่า รายได้จากผู้ป่วยประกันสังคม ในไตรมาสที่ 1 ปี 68 ของ BCH เติบโตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็คิดเป็นสัดส่วน 1 ใน 3 ของรายได้ทั้งหมดด้วย แต่ในกลุ่มนี้ก็ยังมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ครับ ความเสี่ยงนั้นมาจากระบบประกันสังคมของไทย ที่เก็บเงินจากลูกจ้าง นายจ้าง และภาครัฐ แต่รายรับของกองทุนอาจจะโตไม่ทันรายจ่าย โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทำให้ประกันสังคมต้องกำหนดการจ่ายเงินแบบควบคุมต้นทุน เช่น เหมาจ่ายรายหัวสำหรับผู้ป่วยนอก หรือกำหนดราคากลางรักษาผู้ป่วย ซึ่งถ้ามีจำนวนผู้ป่วยเยอะเกินค่าเฉลี่ย หรือมีการรักษาโรคที่ซับซ้อนมากขึ้น ก็จะทำให้โรงพยาบาลต้องแบกรับต้นทุนส่วนเกินเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ส่งผลให้ผู้ป่วยกลุ่มประกันสังคม มีอัตรากำไรขั้นต้นที่ค่อนข้างต่ำ และถ้าหากในอนาคต ภาครัฐจัดการกองทุนไม่ดี หรือมีนโยบายลดการจ่ายเงิน จ่ายเงินล่าช้า ก็จะกระทบ BCH โดยตรงเลยครับ โดยสรุปนะครับ ในระยะสั้นผมยังมองว่า BCH ยังไม่น่าสนใจครับ เพราะอัตรากำไรสุทธิลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ในระยะกลางถึงยาว ถ้าแผน Medical Tourism ทำได้จริง ก็จะช่วยเพิ่มอัตรากำไรสุทธิขึ้นมาได้ ถึงตอนนั้น BCH ก็มีโอกาสกลับมาโดดเด่นอีกครั้งครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเกี่ยวกับ BCH ยังไงกันบ้าง แม้มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย สำหรับ EP นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ